วันที่ 7 มกราคม 2566 สวัสดีครับวันนี้ลุงจะมาพูดถึงเรื่องอัปเดท สถานะสงคราม ยูเครน-รัสเซีย ประจำวันที่ 6 มกราคม 2566 เนื่องจากว่าไม่ได้อัปเดตมาหลายสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็จะมีความคืบหน้า ในส่วนที่เป็นสมรภูมิแนวหน้า ระหว่างยูเครนกับรัสเซียในบริเวณเมืองเคอร์ซอน เอามาเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบนะครับ เมื่อประมาณ 3 อาทิตย์ที่แล้ว ที่ยูเครนสามารถจะยึด เมือง หลวงนะ เป็นเมืองหลัก เคอร์ซอนหรือที่ว่าการเมืองเคอร์ซอน ทางฟากฝั่งแม่น้ำทางทิศตะวัน ตกของแม่น้ำ เดนิโปรได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็รัสเซียก็โต้ตอบยูเครนด้วยการยิงทั้งปืนใหญ่และ ขีปนาวุธ จากฟากฝั่งรัสเซียเนี่ย คือจากเคอร์ซอนฝั่งทิศตะวันออกมาอีกฟากหนึ่งมาถล่มเมือง ทำลายระบบสาธารณูปโภคในเคอร์ซอน ให้ทลายราบ นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ซึ่ง วิธีทางแก้ ยุทธการในการแก้ของยูเครนก็มีสถานเดียวคือต้องรุกรบต่อไป แต่การจะรุกรบต่อไปในฟากฝั่งแม่น้ำทางทิศตะวันออก คือข้ามแม่น้ำเดนิโปร เข้าไปตีโต้รัสเซียเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะรัสเซียได้ขุดสนามเพลาะ สร้างแนวตั้งรับไว้หลายชั้นนะครับ ก็ ทาง ยูเครนก็ส่งหน่วยแทรกซึมหรือหน่วยรบพิเศษเนี่ยเป็นกองกำลังขนาดเล็กกระจายออกเป็นหย่อมๆนะครับแล้วเจาะทะลวงเข้าไปในแนวหน้านะครับ เพื่อจะ ตั้งฐานที่มั่นในการ ตั้งปืนใหญ่สนามยิงโต้ตอบกับทางรัสเซียนะครับ รัสเซียได้วางกำลังของทหารแวกเนอร์ซึ่งเป็นทหารชั้นแนวหน้าเป็นทหารรับจ้าง ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านฝีมือการรบ เคลมว่าเหนือกว่าทหารอาชีพของรัสเซียนะครับแล้วก็มีกองกำลังเชเชน คือกองกำลังของฝ่ายมุสลิมเชเชนนะครับ ซึ่งเคลมว่ามีความโหดเหี้ยมดุร้ายไม่กลัวตาย นะ ก็ทหารสองหน่วยเนี่ยเป็นทหารที่ ใช้ในการ ตั้งรับ ส่วนทหารสองหน่วยบางส่วนเนี่ยก็ใช้ในการบุกยึดเมือง บักมุด ซึ่งเป็นสมรภูมิเรื้อรังมาเพื่อจะพิสูจน์ศักดิ์ศรีกัน ระหว่างทหารแวกเนอร์ทหารเชเชนและทหารยูเครน ซึ่งการรบที่บักมุดเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวว่า ทางทหารแวกเนอร์แล้วก็ทหารเชเชนได้รับการบอบช้ำเป็นจำนวนมาก นะครับคือเอาศักดิ์ศรีต้องการจะเอาศักดิ์ศรีก็ต้องเอาชีวิตมาแลก นะครับ ตายกันรายวัน สถิติการตายของทหารรัสเซียนี่ตกเฉลี่ยวันประมาณ 400-500 นายต่อวันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือความคืบหน้าท่านบักมุดเนี่ยก็ยังยันกันอยู่แต่บักมุดเนี่ย รัสเซียไม่ได้ได้เปรียบนะ เพียงแต่ช่วงเวลาไหนที่รัสเซียยึดเนี่ยบางส่วนของบักมุดได้เนี่ยก็จะเอามาประกอบการโฆษณาชวนเชื่อ ให้ พวกที่นิยม รัสเซียเนี่ยได้ชื่นอกชื่นใจกันนะครับ แต่เวลาต้องถอยหรือถอยร่นหรือสูญเสียก็จะปกปิด ข่าวสารเรื่องการถอยร่นและการสูญเสียที่แท้จริง นะครับ อันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ที่ลุงจะมาพูดเนี่ยลุงพูดในเรื่องของสมรภูมิ ที่อยู่ในเคอร์ซอน ซึ่งเป็นภาคทิศตะวันออกเป็นฝั่งทิศตะวันออก ข้ามแม่น้ำเดนิโปรไปแล้วนะครับ ทางยูเครนได้ใช้ความอุตสาหะ นะครับ ลุกคืบหน้ายึดเกาะกลางน้ำได้แล้วก็ ยึด แนวหน้าในการตั้งรับของรัสเซียได้ ทีละจุดทีละจุดแม้ว่าจะผ่านไปด้วยความยากลำบากและต้องมีการสูญเสียทหารของยูเครนเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพื่อที่จะลุกเข้าประชิด เขตพรมแดน แคว้นไครเมีย ถ้าหากว่า ตามหลักการยุทธศาสตร์แล้วนะถ้าหากว่ายูเครนสามารถที่จะยึดฝั่งทิศตะวันออกของเคอร์ซอนได้เนี่ย มันเป็นพรมแดนทางบกอ่ะมันจะเข้าไปประชิดกับพรมแดนของไครเมียนะครับการลุกรบในไครเมียในต้นฤดูใบไม้ผลินะครับประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ หรือปลายกุมภามีนาเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จนะ มันก็ ไครเมียก็อาจจะสูญเสียกลับคืนไปยังยูเครนได้ในระยะเวลาอันสั้นนี่เป็นการคาดคะเนของลุงนะ สงครามที่ไครเมียอาจจะไม่ยืดเยื้อเพราะว่า สรรพอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็กำลังทหารส่วนใหญ่แล้วก็มาอยู่ที่แนวหน้าหมดถ้าแนวหน้าแตก ไอแนวหลังเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่มีน้ำยาแล้ว นะครับเพราะปัจจุบันฐานทัพอากาศในไครเมียนี่ก็ถูกถอนออกไปเยอะแล้ว ถอนเข้าไปอยู่ไว้ในเขตรัสเซียนะครับกองทัพทะเลดำที่ไครเมียเนี่ยนะครับกองทัพเรือเนี่ยก็ ถอนลึกเข้าไป ในเขตของรัสเซีย จะไม่อยู่ที่รัสเซียอาจจะไม่อยู่ที่ไครเมียแล้วนะครับ ส่วนที่ เคลมว่ายังอยู่แล้วก็มีการโต้ตอบยูเครนด้วยขีปนาวุธ supersonic ความเร็วเหนือเสียงอะไรต่างๆนะเอาออกมา โฆษณาใน YouTube ต่างๆเนี่ยก็ลุงเห็นแล้วล่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นจรวดความเร็วเหนือเสียงจริงๆหรือเปล่านะพอดูแล้วมันคล้ายๆกับ เอาลูกระเบิดนะ มาติดกับปีกเท่านั้นเองนะครับ มันจะเหนือเสียงได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าหลายหลายครั้งที่รัสเซียปล่อยคลิปแบบมองนี้ออกมาเนี่ยแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้เนี่ย นั้นคุณภาพยุทโธปกรณ์ของรัสเซียเนี่ยก็ต้องเอา ตัวเลขจำนวนไปหารหรือไปลบออกนะครับจะเชื่อถือไม่ได้ ตัวอย่างเช่นรถถัง T90 T90 นี่ก็กลายเป็นปุ๋ยในสนามเพาะไม่ต่างอะไรกับ T72 นะครับ พัฒนารถถังออกมาก็ถูกทำลาย ไม่มีความสามารถในการที่จะต้านทาน จรวดต่อต้านรถถังของทางฝ่ายเนโต้ได้เลยต่างๆก็ทำให้เครดิตในการพัฒนาอาวุธของรัสเซียเนี่ยมันดู แย่ลงในสายตาของพันธมิตรของรัสเซียเองและลูกค้าของรัสเซียเองนะครับ ลุงก็เห็นว่าอันนี้เป็นความคืบหน้าที่ดีมากเพราะว่าการที่ยูเครนรุกรบเข้าไปในฝั่งฟากฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำเดนิโปรเนี่ยคือข้ามฟากของแม่น้ำไปแล้วนะ ยูเครนจะไม่มีวันถอยกลับ หมายความว่ารัสเซียจะไม่มีวันลุกรบกลับเพราะอะไรเพราะว่าแนวหลังของยูเครนขณะนี้อยู่ที่แม่น้ำเดนิโปร แม่น้ำเดนิโปรเนี่ย เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยลุงได้ลงคลิปไปแล้วว่าทางสหรัฐเนี่ยได้ให้เรือลาดตระเวนหุ้มเกราะ34 ลำนะเพื่อที่จะมาใช้กับแม่น้ำเดนิโปร เรือลาดตระเวนหุ้มเกราะเนี่ยเป็นเรือ มีลักษณะคล้ายเรือรบขนาดเล็กนะครับเรือรบในแม่น้ำอ่ะแต่ว่ามันติดอาวุธร้ายแรง มันนั้นแล้วในการจะสร้างสะพานลอยของรัสเซียลุกรบเข้าไปใน ฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งของยูเครน เป็นไปไม่ได้ละเพราะจะถูกทำลายด้วยเรือรบแบบประเภทนี้นะครับซึ่งเขาจะดูแลลำน้ำนี้ตลอดเวลา ในขณะที่รัสเซียไม่มีกองทัพเรือในลำน้ำนี้อยู่เลย นะครับ อันนี้เป็นปราการที่ป้องกันการโต้กลับของรัสเซียนะ เมื่อ ยูเครนลุกไปแล้วก็สบายใจได้ว่า จะไม่ถูก ตลบหลัง ด้วยกองทัพเรือของรัสเซียในแม่น้ำเดนิโปรเพราะว่าไม่มีกองทัพเรือในแม่น้ำเดนิโปรจากฟากฝั่งรัสเซียเลย ถ้ามีก็ต้องปะทะกับกองทัพเรือของยูเครน นะครับ ซึ่งเป็นเรือรบทันสมัยของสหรัฐอเมริกา ลุงก็ไม่คิดว่าทางรัสเซียจะทำอย่างนั้นได้นะครับ เราจะเห็นว่าในฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ใน ยูเครนการรบพุ่งกันยังเป็นการรบพุ่งที่นอกสนามเพลาะนะครับ ลุกเข้าไปเรื่อยๆนะแล้วก็ความตายของทหารรัสเซียส่วนมากแล้วนั้นจะอยู่ในสนามเพลาะ คือตัวเองขุดสนามเพลาะไว้จะทำบังเกอร์ทำหลุมทำรูทำหลืบอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้ทหารรัสเซียเนี่ยอยู่รอดได้นะครับความหนาวเย็นก็ดีความอดอยากก็ดีนะครับและการต้องตกเป็นเป้าของการโจมตีแต่ฝ่ายเดียวอย่างดีตอนนี้ ทางรัสเซียไม่มีศักยภาพที่จะโต้กลับแล้วนะการโต้กลับก็จะเป็นแบบสเปะสปะมากคือไล่ทิศทางยิงสุ่มไปเรื่อยในอาคารบ้านเรือนซึ่งไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับเมื่อวันสองวันนี้เองนะ ก็มีข่าวว่าทาง ยูเครนใช้ขีปนาวุธ โจมตีกองบัญชาการใหญ่ของทหารเชเชนหรือทหาร มุสลิมกล้าตาย โหดเหี้ยมมากๆฝีมือดีมากๆก็ทหารวักเนอร์เนี่ย เป็นฐานบัญชาการใหญ่นะ โจมตีเข้าไปเนี่ยแล้วก็ภาพถ่ายทางวิดีโอคลิปออกมาเนี่ยคือพังทั้งฐาน นะครับ เป็นโกดังใหญ่ที่ต้องเก็บอาวุธไว้เป็นจำนวนมากนะยับเยินหมดเลย แล้วก็ทหารเชเชน แวกเนอร์ถูกจับ เป็นเชลยได้นะครับ ก็ หลายสิบคนนะหลายสิบคนนะที่ตายนี่ก็มากมายอาจจะเป็นจำนวนร้อยร้อยคนนะครับเป็นฐานบัญชาการใหญ่ ฐานบัญชาการนี้แตกก็คือว่าเส้นเขตแดน ในการลุกรบเนี่ยจากฟากฝั่งยูเครนก็จะลุกคืบหน้าไปได้อีกเปลาะหนึ่งอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เมื่อทำเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าแนวต้านทานที่แกร่งที่สุดนะของรัสเซียแตก แนวหลังมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วนะครับ เป็นทหารที่มีฝีมือรองลงมาก็จะต้านทานไม่อยู่ นะครับ ก็จะเห็นว่าการรบพุ่งในฤดูหนาวจะไม่หยุดแน่นอนเพราะว่าทาง เคอร์ซอนเนี่ยทางทิศตะวันออกเนี่ยหิมะยังไม่ได้ตกมากอาจจะมีความหนาวเย็นจริงแต่ว่าไม่มีหิมะเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนไหวนะครับ ไครเมียก็หิมะก็จะไม่มากนะเพราะฉะนั้นยานเกราะ รถรบเนี่ยก็สามารถที่จะ ขยับเคลื่อนไหวได้นะครับ ก็เป็นผลเสียต่อรัสเซียเองซึ่งจะไม่มียานเกราะขนาดเบาหลงเหลือแล้วที่จะให้มาต่อกรนะครับจะมีแต่รถถังหนักๆ T90 T72 อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันขาดความคล่องตัว แล้วก็มีจำนวนน้อยด้วยถึงออกมาก็จะถูกโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถัง ซึ่งไม่รู้ยิงมาจากที่ไหนนะอยู่ดีๆวิ่งมาก็ระเบิดตูมไปแล้วเนี่ย ก็เห็นว่าเป็นการใช้ ยุทโธปกรณ์ที่เสียเปรียบนะเพราะศัตรูเนี่ยด้วยยูเครนอยู่ในที่ลับ ส่วนรัสเซียเนี่ยเปิดเผยตัวในที่แจ้งถ้าหากว่าจะใช้รถถังรถรบขนาดใหญ่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือความสำเร็จของรัสเซียของยูเครนนะครับในการรบในฤดูหนาว ซึ่งตอนนี้ก็เป็นมันก็หนาวจะจัดอะอยู่ช่วงกลางฤดูหนาวนะครับก็ยังไม่หยุดนะ แล้วก็มีความคืบหน้าไปอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วก็ต้องคอยติดตามต่อไปถ้ามีอะไรอัปเดตที่น่าสำคัญ นะครับลุงก็จะมาอัปเดตให้อีกเป็นระยะระยะนะ เราอาจจะได้เห็นกองทัพยูเครนประชิดพรมแดนของไครเมียในก่อนสิ้นฤดู ในประมาณสิ้นมกราคมนี้ก็ได้นะอาจเป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับ